สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนประเพณีไทยนะครับ เพราะว่ามาดูตรงลงสับปะรด วันที่ สิบหก นี้จะเอาสับปะรดมาลง สี่ คันรถนะครับ ก็เลยมาดู ที่ลงสับปะรดให้กับชาวช้างที่สวนประเพสวนประเพณีไทยนะครับ ก็จะเอาลงสับปะรดทั้งหมด สี่ คัน แล้วก็จะมีกล้วย แล้วก็มีมันแก้ว แล้วก็มีคะแนนมาฝากชาวช้างสวนประเพณีทุกเชือกนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะได้เปิดช่องใหม่ให้กับ พังเดือนแรมนะครับ คือน้องเขาจะทำช่องเพราะเดือนแรมเขาท้องได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ ก็เลยจะฝากช่องให้กับพังเดือนแรม แล้วก็มาบอก เอ่อวิธีการถ่ายลง YouTube หรือว่า โหลดแบบไหนนะครับ นี่ก็เจ้าของช่องครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่านี่ครับเจ้าของช่องเอ่อพังเดือนแรม ชื่อช่องชื่ออะไรครับ
น้อง น้องเดือนแรมแฟมิลี่ครับผม
ครับน้องเดือนแรมแฟมิลี่ตอนนี้ท้องกี่เดือนกี่ปีแล้วเนาะ
สิบห้าเดือนประมาณสิบห้าเดือน
ประมาณสิบห้าเดือนแล้วนะครับ น้องเดือนแรมก็ ท้องได้สิบห้าเดือนแล้วครับ นี่ก็ฝากช่องฝาก ผู้ใหญ่เจ็บผู้ใหญ่ใจดีแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดติดตามให้น้องเขาด้วยครับ
ครับ
ช่อง
น้องเดือนแรมแฟมิลี่ครับผม
น้องเดือนแรมแฟมิลี่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้เขาด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ ได้ช่วยเหลือช่วยเปิดช่องช่วยแนะนำให้ชาวช้างหลายๆช่องได้ได้ทำ YouTube เพื่อจะได้มีแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยคะแนนช่วยติดตามช่วย เอ่อเหลือนะครับ เพราะว่าหลายๆปางไม่มีใครทำ YouTube นะครับ ผมก็พยายามที่จะแนะนำให้ทำหลายๆช่อง นี่ก็น้องเดือนแรมครับ ท้องได้สิบห้าเดือนแล้วครับ ก็ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็คลอดแล้วครับผม
ครับผม
นี่ก็น้องครีม
น้องครีม
น้องครีมครับผม
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันวันที่สิบหกนี้ผมก็จะเอาสับปะรดแล้วก็ผลไม้ พวกกล้วยพวกมันแก้วแล้วก็คะแนนมาฝากทุกๆท่าน ตอนนี้มีกี่เชือกครับที่นี่
ตอนนี้
เก้าไหม
ประมาณนั้นเก้า
ประมาณเก้าเชือกครับเก้าเชือกเพราะว่าไป
สาม
ไปไปสามเชือกเพราะว่าไปอยู่แบบ ที่นี่ก็ไม่มีอาหารนะครับ ต้องไปอยู่ตรงที่มีอาหารเยอะกว่านี้ครับผม
มีอาหาร
ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง
น้องเดือนแรมแฟมิลี่ครับผม
น้องเดือนแรมแฟมิลี่ด้วยนะครับครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ น้องเขาด้วยครับ จะได้ช่วยเหลือช้าง
อ๋อ
ท้องแก่ได้สิบห้าเดือนเหมือนกันครับผม ก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับ วันนี้ผมก็ได้มามาเปิดช่องให้กับน้องเดือนแรมแฟมิลี่นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็พลายทองคำนะครับ ก็ วันที่สิบหกนี้แหละครับ ก็ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือคะแนนมาทำบุญวันที่ ร่วมทำบุญวันที่สิบหกมกรานี้นะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆทุกท่าน ที่ร่วม ส่งคะแนนมาทำบุญกับผมนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ วันนี้ผมมาก็จะมามาหาที่ลงสับปะรดไว้นะครับ ว่า ตรงไหนที่จะเอาลงสับปะรดไว้สี่คันรถ แล้วก็จะมีกล้วยมีมันแก้วแล้วก็ คะแนนมาให้ชาวช้างทุกเชือกที่นี่ครับผม ก็ว่าจะลงตรงนี้ครับตรงลงเพราะว่าต้องต้องสั่งเขามาลงสี่รถวันที่สิบห้านะครับ มาลงไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเราลงที่สิบหกเลยนี่ไม่ทันครับเพราะว่า เอ่อ เจ้าของสับปะรดเขาก็เอา ลงทีเดียวไม่ได้นะครับก็ต้องลงวันที่สิบห้าด้วย พอวันที่สิบหกช่วงเช้าก็อาจจะเอามาลงอีกสองรถอย่างนี้ครับเอามากองกันไว้ก่อน แล้วก็ให้ชาวช้างแบ่งกันเอาเองครับผมเพราะว่าช้างที่นี่ก็ เหลือประมาณเก้าเชือกนี่แหละครับ ก็พอดีผมก็ได้มาช่วยน้องเขาเปิดช่อง น้องเดือนแรมแฟมิลี่ด้วยนะครับก็น้องเขาบอกว่าอยากจะทำช่อง YouTube ผมก็มาช่วยแนะนำแล้วก็เปิดช่องให้เขาด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องเขาด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับขอบ ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี พี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ช่วยกดติดตามให้น้องเขาด้วย ก็ ขอบคุณมากๆครับผมเพราะว่า น้องใหม่ก็ มีอาการปวดท้อง เตือนบ้างแล้วนะครับสองวันติดๆกันมาก็เห็นน้องเขาเริ่มปวดมีอาการบ้างแล้วแต่ก็ เอ่อยังไม่รู้ว่าจะ คลอดวันไหนแน่นอนนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ได้มาช่วยเหลือ ทำเปิดช่อง YouTube ให้น้องเขา เพราะว่าช้างของน้องก็ ท้องเหมือนกัน ก็ได้มีโอกาสมาฝากให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้กดติดตามให้น้องเขาด้วยครับผม นี่ครับวันที่สิบ หกมกราก็จะเอาสับปะรดลงตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้ไม่มีช้างอยู่ก็จะเอาลงตรงนี้ครับประมาณสี่รถปิกอัพนะครับ เอาลงตรงนี้ครับผมเพราะตรงนี้เป็นลานกว้าง แล้วก็ให้ชาวช้างเขาแบ่งกันเอาเองครับสี่รถ และผมก็จะมีมันแก้ว มีกล้วย แล้วก็จะนำคะแนนมาให้ทุกทุกเชือก ก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ช่วยเหลือคะแนนมาทำบุญวันที่สิบหกนะครับ แล้วก็วันที่สิบหกผมก็จะไลฟ์สดให้พี่ๆ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านได้เห็น ว่านำคะแนนมา ให้ชาวช้างมีแล้วก็นำกล้วยมาให้ชาวช้างแล้วก็มันแก้วมาให้ชาวช้างด้วยนะครับ ก็จะไลฟ์สดวันที่สิบหกด้วยแล้วก็จะชี้แจง ยอดทั้งหมดที่แม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ช่วยเหลือทำบุญมาวันนั้นว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ซื้ออะไรไปบ้าง แล้วก็เหลือเท่าไหร่อะไรยังไงถ้า ชี้แจงผมก็จะชี้แจงทุกอย่างวันนั้นเลยนะครับวันที่สิบหกผมจะไลฟ์สดและชี้แจงให้แม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ได้ทราบวันนั้นเพราะว่าผมทำบัญชี การจ่าย ว่าซื้อกล้วยไปเท่าไหร่ จ่ายมันแก้วเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะชี้แจง วันที่สิบหกพร้อมไลฟ์สดวันนั้นเลยนะครับ ก็กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษาสุขภาพด้วยครับ ช่วงนี้ ก็ โควิดกำลังระบาดแรงมากก็ เอ่อรักษาสุขภาพครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ กราบขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ นี่ก็คุณยายแสงเดือนนะครับ คุณยายแสงเดือนครับผม ก็อาการคุณยายก็ดีขึ้นมากนะครับ ก็กินหญ้ากินอะไรได้บ้าง กินสับปะรดได้บ้าง ก็กินอย่างว่านะครับ ช้างแก่ช้างมีอายุ เขาก็ต้องกินอย่างนี้นะครับ ก็กินเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆครับผม ก็คุณยายก็อายุเยอะแล้ว ฟันก็หลุดแล้ว ก็กินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ก็คุณยายแสงเดือนกินหัวอาหารด้วยครับ เพราะว่าผมก็มอบหัวอาหารให้ตั้งสามถุงแล้ว ก็กินหัวอาหารผสม หญ้าไปด้วยแล้ว นี่ครับ ก็ได้ช่วยเหลือแม่แสงเดือนมาหนึ่งรอบแล้ว วันนี้อากาศเย็นมากครับ แม่แสงเดือน ก็ เอ่อ ยังแข็งแรงดีครับผม เพราะว่าช้างแก่นะครับ เวลาอากาศเย็นๆหน่อยก็จะ อย่างนี้แหละครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวช้างทุกทุกท่านเลยนะครับ นี่ก็ยายแสงเดือน แล้ววันที่สิบหกก็จะนำกล้วยมาให้นะยายนะ วันที่สิบหกก็เหมากล้วยไว้แล้วนะยายเดี๋ยวจะเอาให้ ก็กราบขอบคุณนะครับ นี่ครับคุณยายแสงเดือนแก่มากแล้ว ฟันก็ไม่ค่อยจะมี ก็ค่อยๆกินไป ตอนนี้ก็มีหัวอาหารที่ช่วยเหลือไว้แล้วสามถุง ก็ถ้าหมดยังไงก็จะถามคุณตาอีกทีหนึ่งว่า เอ่อ จะ ช่วยเหลือคุณตาอีกรอบครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปหาน้อง เอ่อ น้องสุพรรษา กับแม่ลินลี่นะครับ เพราะว่าเจ้าของ น้องหรือเจ้าของสุพรรษาเขาทำคลิปเป็นแล้ว ถ่ายคลิปเป็นแล้ว เก่งขึ้นแล้วครับผม ก็ได้สอนได้แนะนำให้เขาทำ ตอนนี้ก็ทำเก่งขึ้นแล้วครับ ก็ พยายามที่จะช่วยชาวช้างหลายๆท่านที่ หลายๆคนที่อยากจะเปิดช่อง YouTube ผมก็จะช่วย เปิดช่อง YouTube ให้แนะนำให้การถ่ายการอะไร ตอนนี้ช่องน้องสุพรรษาก็เริ่มถ่ายเป็นเริ่มเก่งแล้วครับ นี่ครับน้องสุพรรษาคนสวย นี่น้องสุพรรษา สุสุภาษากับแม่นะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดติดตามให้น้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องช้างทุกๆเชือก นี่ครับน้องสุพรรษากับแม่ เอ่อก็เขาเห็นว่าพี่เขาจะกลับสุรินทร์ด้วยนะครับ ก็เปิดช่องเปิดอะไรให้เรียบร้อย แนะนำการถ่ายแนะนำการทำเสร็จเรียบร้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวันดี น้องวันดี น้องสุพรรษาด้วยนะครับ และก็ช่องที่เปิดใหม่เมื่อกี้ก็น้องเดือนแรมแฟมิลี่ฝากกดติดตามให้เขาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ชาวช้างทุกๆท่าน ตอนนี้ก็ได้ช่วยเหลือเปิดแนะนำเปิดช่อง YouTube ให้หลาย ๆ ช่อง และก็ฝากให้หลาย ๆ ช่องครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง น้องเดือนแรมแฟมิลี่น้องวันดีน้องสุพรรษา และก็มีที่หมู่บ้านชาวเขาก็มีพังบุญหลาย และก็มีรุ่งเรืองแฟมิลี่ก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะแนะนำชาวช้าง ถ้าคนไหนอยากทำ YouTube ก็จะพยายามแนะนำให้ทำนะครับ พยายามเออสอนให้เปิดช่องนะครับ เพราะว่าผมก็ทำได้แค่นั้นนะครับ ผมไม่มีคะแนนช่วยเหลือ แต่ผมจะช่วยเหลือในการแนะนำครับ ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งเรื่อง YouTube อะไร แต่ว่าก็พอแนะนำกันได้ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุก ๆ ท่าน ขอบคุณทุก ๆกำลังใจ ขอบคุณทุก ๆ คอมเมนต์ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ